สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังค่ะขอต้อนรับเข้าสู่รายการใจถึงใจโดยกองบัญชาการกองทัพไทยค่ะคุณผู้ฟังอยู่กับดิฉันกันธิยาพรเนชรัตน์รับหน้าที่ดำเนินรายการในวันนี้นะคะสำหรับในวันนี้นะคะเราก็มีเรื่องราวข่าวสารมากมายนะคะที่เราได้นำมาฝากให้กับคุณผู้ฟังค่ะเรื่องราวแรกนะคะเกี่ยวกับท่านนายกรัฐมนตรีนะคะนายเศรษฐาทวีสินนะคะได้กล่าวภายหลังการเป็นประธานการประชุมการบริหารจัดการน้ำนะคะว่าน้ำถือเป็นปัญหาเร่งด่วนในประเทศไทยจึงต้องเร่งบริหารจัดการน้ำให้ดียิ่งขึ้นไม่ว่าจะเป็นปัญหาน้ำท่วมน้ำแล้งคุณภาพน้ำและน้ำอุปโภคบริโภคได้มอบหมายให้หน่วยงานที่ดูแลด้านน้ำของภาครัฐดูแลประชาชนอย่างต่อเนื่องและจัดทำแผนด้านน้ำระยะ3ปีพร้อมกับวางแผนงานระยะยาวเพื่อให้น้ำถึงไร่นาทุกหมู่บ้านมีน้ำสะอาดเป็นการแก้ไขปัญหาภัยพิบัติด้านน้ำอย่างยั่งยืนโดยเน้นย้ำการปรับปรุงโครงการเดิมที่มีอยู่ให้สามารถใช้ประโยชน์ได้สูงสุดตลอดจนการก่อสร้างโครงข่ายบริหารจัดการน้ำเพิ่มเติมโดยพิจารณาความเร่งด่วนและความเหมาะสมในการใช้จ่ายงบประมาณซึ่งที่ประชุมได้เห็นชอบแผนงาน3ปีด้านทรัพยากรน้ำและโครงการสำคัญ5ด้านได้แก่การเพิ่มน้ำอุปโภคบริโภคการปรับปรุงและพัฒนาระบบกระจายน้ำการพัฒนาพื้นที่เกษตรน้ำฝนการพัฒนาพื้นที่น้ำท่วมและป้องกันพื้นที่ชุมชนค่ะนายกรัฐมนตรีกล่าวต่ออีกนะคะว่าการพัฒนาพื้นที่ต้นน้ำและการจัดหาน้ำเพื่อให้เหมาะสมกับอุตสาหกรรมใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นในประเทศไทยยืนยันว่ารัฐบาลมีนโยบายสำคัญในการแก้ไขปัญหาน้ำให้กับประชาชนโดยสั่งการให้สนทช.เร่งทำแผนงานแก้ปัญหาด้านน้ำเสนอต่อคณะรัฐมนตรีภายในสิ้นเดือนสิงหาคมนี้นั่นเองค่ะพร้อมกับมอบหมายให้หน่วยงานบริหารจัดการน้ำบริหารการจัดการน้ำไม่ก่อให้เกิดผลกระทบกับประชาชนเน้นการสื่อสารและแจ้งเตือนล่วงหน้าอย่างมีประสิทธิภาพโดยให้สถาบันจิสด้านะคะประเมินภาพถ่ายที่มีน้ำท่วมซ้ำซากประสานงานกับกรมชลประทานและมอบหมายให้กระทรวงมหาดไทยกระทรวงเกษตรและสหกรณ์สนทช.เฝ้าติดตามสถานการณ์บริหารจัดการแก้ไขปัญหาในพื้นที่แจ้งเตือนประชาชนให้ได้รับผลกระทบน้อยที่สุดนั่นเองค่ะนายกรัฐมนตรีกล่าวต่อว่าสนทช.นั้นเสนอแผนการบริหารจัดการน้ำภายในสิ้นเดือนสิงหาคมครั้งนี้นะคะถือว่าเป็นวัน Kick Off และสิ้นเดือนสิงหาคมนี้จะมีการแถลงข่าวใหญ่ให้ทราบส่วนพื้นที่ที่น่ากังวลนั่นก็คือภาคตะวันออกที่ยังประสบปัญหาเกี่ยวกับด้านน้ำนะคะเช่นเดียวกับภาคตะวันออกเฉียงเหนือบางจุดจึงสั่งการให้เฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดโดยการปรับแผนตลอดเวลาควบคู่กับการรายงานข้อมูลของจิสด้านะคะพร้อมกับย้ำว่า น้ำนั้นมีความสำคัญต่อเกษตรกรไทยนะคะ เพราะว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่มีความมั่นคงด้านอาหารสูงการที่มีสถานการณ์ทางการเมืองของโลกที่ระอุอยู่และมีการแย่งชิงเรื่องอาหารจะทำให้ไทยมีจุดเด่นด้านนี้มากนะคะ ซึ่งน้ำในประเทศไทยจะถูกใช้ไปในระบบนิเวศ อุปโภคบริโภค การเกษตร และการใช้ในภาคอุตสาหกรรม ซึ่งการใช้น้ำในภาคอุตสาหกรรมใหม่ๆนะคะ จำเป็นต้องใช้น้ำมากเมื่อมีการดึงดูดนักลงทุนให้เข้ามาในไทยแล้ว น้ำจะต้องไม่ขาดแคลนเรื่องนี้รัฐบาลได้บูรณาการอย่างครบถ้วนหากประเทศไทยบริหารจัดการน้ำได้ดีจะเดินไปข้างหน้าได้ และก็มั่นใจในแผนงานของสนทช.และสภาพัฒน์ที่ได้ทำมาจะสามารถแก้ไขปัญหาและป้องกันได้ ดังนั้นการประชุมในครั้งนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นการ kick off การแก้ไขปัญหาน้ำ ซึ่งก็มั่นใจว่าจะสามารถแก้ไขปัญหาน้ำที่เกิดขึ้นได้ในอนาคตอีกด้วยนั่นเองค่ะ และสำหรับข่าวต่อไปนะคะที่เราได้นำมาฝากให้กับคุณผู้ฟังค่ะทางด้านของกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมนะคะได้จัดนิทรรศการวันสื่อสารแห่งชาติปี 2567 มุ่งเป้าที่จะรวมพลังลดความเหลื่อมล้ำสร้างความเท่าเทียมยกระดับคุณภาพชีวิตของคนไทยด้วยดิจิทัลนั่นเองค่ะโดยทางด้านของนายประเสริฐจันทรรวงทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมนะคะได้เป็นประธานในพิธีเปิดงานนิทรรศการวันสื่อสารแห่งชาติหัวข้อสื่อสารยุคดิจิทัลไร้ขีดจำกัดเชื่อมโยงผนึกพลังก้าวสู่อนาคต ร่วมด้วยศาสตราจารย์พิเศษวิสิทธิ์ วิสิทธิ์สรอัตปลัดกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม นายณัฐพล ณัฐสมบูรณ์รองปลัดกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมนายสุทธิเกียรติวีรกิจพานิชที่ปรึกษารัฐมนตรีนายวัลลภ รุจิลากรเลขานุการรัฐมนตรีผู้บริหารกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมและหน่วยงานในสังกัดนะคะพร้อมด้วยภาคีเครือข่ายจากภาครัฐและภาคเอกชนจำนวน 21 หน่วยงานเข้าร่วมงานในครั้งนี้นั่นเองนะคะโดยทางด้านของนายประเสริฐนะคะได้กล่าวว่า กระทรวงดิจิทัลเศรษฐกิจและสังคมนะคะได้จัดนิทรรศการวันสื่อสารแห่งชาติประจำปี 2567 ภายใต้หัวข้อสื่อสารยุคดิจิทัลไร้ขีดจำกัดเชื่อมโยงผนึกพลังก้าวสู่อนาคตเพื่อสะท้อนให้เห็นถึงความสำคัญของการสื่อสารในยุคดิจิทัลที่ไร้ขอบเขตและความจำเป็นในการสร้างการเชื่อมโยงลดช่องว่างและก้าวไปสู่อนาคตร่วมกันซึ่งก็สอดคล้องกับการพัฒนาของการสื่อสารในประเทศไทยที่มีมาอย่างยาวนานกว่า 141 ปีนั่นเองนะคะรัฐบาลนั้นได้ตระหนักถึงความสำคัญของการพัฒนาด้านการสื่อสารและเทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อกำหนดเป็นนโยบายสำคัญใน 3 ด้านประกอบด้วย 1. การเพิ่มขีดความสามารถด้านดิจิทัล สร้างข้อได้เปรียบทางการแข่งขันของประเทศ 2. การสร้างความมั่นคงและปลอดภัยของเศรษฐกิจและสังคมดิจิทัล และ 3 นะคะนั่นก็คือการเพิ่มศักยภาพทุนมนุษย์ด้านดิจิทัลนั่นเองค่ะ ทั้งนี้นะคะก็มีเป้าหมายให้คนไทยทุกคนนั้นสามารถเข้าถึงการสื่อสารดิจิทัลได้อย่างทั่วถึงและเท่าเทียม มีความมั่นคงและมีความปลอดภัย เอื้อต่อการพัฒนาในทุกด้านไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของด้านการศึกษา ด้านการสาธารณสุข ด้านเศรษฐกิจ หรือว่าการบริหารภาครัฐ ซึ่งเป็นรากฐานที่สำคัญในการยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนและเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศอีกด้วยนั่นเองนะคะ ในขณะที่ในอีกหนึ่งมิตินะคะ เราก็กำลังเผชิญกับความท้าทายกับปัญหาด้านอาชญากรรมออนไลน์ ซึ่งส่งผลกระทบและสร้างความเดือดร้อนให้กับคนไทยเป็นวงกว้างค่ะ ดังนั้นภารกิจของกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม จึงเดินหน้าไปในรูปแบบของการวางโครงสร้างพื้นฐานทางด้านเทคโนโลยีนะคะ เพื่อการพัฒนาทางเศรษฐกิจและสังคมในยุคของดิจิทัลนะคะ ควบคู่ไปกับการสร้างความตระหนักรู้ เป็นภูมิคุ้มกันให้กับคนไทยสร้างความเชื่อมั่นการใช้เทคโนโลยีในชีวิตประจำวันพร้อมทั้งเร่งเดินหน้าปราบปรามอาชญากรรมออนไลน์ เพื่อลดผลกระทบและแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชน โดยจัดตั้งศูนย์ปฏิบัติการแก้ไขปัญหาอาชญากรรมออนไลน์หรือว่าสายด่วน AOC 1441 ร่วมแลกเปลี่ยนข้อมูลกับหน่วยงานพันธมิตร รับเรื่องร้องเรียนปัญหาอาชญากรรมออนไลน์จากประชาชนในรูปแบบ One Stop Service โดยใช้เทคโนโลยี AI ในการวิเคราะห์ข้อมูลช่วยในการทำงานได้ง่ายและฉับไว สกัดกั้นเส้นทางทางการเงินนะคะ ระงับการทำธุรกรรมได้อย่างทันท่วงทีค่ะ นอกจากนี้นะคะ ทางด้านของกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมนะคะ ยังได้มีภารกิจการสนับสนุนการดำเนินโครงการเติมเงิน 10,000 บาท ผ่าน Digital Wallet หรือว่าโครงการ Digital Wallet ของรัฐบาลพร้อมทั้งตรวจสอบและเฝ้าระวังการก่ออาชญากรรมออนไลน์ที่เกี่ยวข้อง เพื่อให้โครงการบรรลุตามเป้าหมายการกระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศไทย อย่างมีประสิทธิภาพบนพื้นฐานความร่วมมือร่วมพลังของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อลดความเหลื่อมล้ำ สร้างความเท่าเทียม และสร้างความเชื่อมั่นในการทำงานดิจิทัล เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตที่ดีของประชาชนคนไทยทุกคนนั่นเองค่ะและสำหรับข่าวต่อไปนะคะ ทางด้านของนางสาวไตรศุลีไตรสรณกุล เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยและโฆษกกระทรวงมหาดไทยนะคะ ได้กล่าวว่านายอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะคะ พร้อมอธิบดีทุกกรมในสังกัดกระทรวงมหาดไทยได้ลงพื้นที่ 3 อำเภอของจังหวัดนครพนมนะคะ ซึ่งก็ประกอบด้วยอำเภอนาแก อำเภอธาตุพนม และอำเภอเมืองนครพนม เพื่อติดตามการขับเคลื่อนนโยบายสำคัญของกระทรวงนะคะ ซึ่งทางด้านของนายอนุทินนะคะได้กล่าวระหว่างการลงพื้นที่นะคะว่าฝากทุกภาคส่วนขอให้ความสำคัญนั้นอย่างจริงจังกับเรื่องของยาเสพติดนะคะโดยเฉพาะท่านผู้นำของพื้นที่ผู้ว่าราชการจังหวัดนายอำเภอผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเพราะทางผู้ค้าและผู้เสพยาเสพติดมีแต่ความสูญเสียไม่ว่าจะเป็นรายใหญ่หรือว่าเครือข่ายรายย่อยที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดจะไม่มีการลงโทษเพราะว่าถือเป็นภัยต่อความมั่นคงของชาติขอฝากทุกท่านให้ความสำคัญช่วยเหลือดูแลซึ่งกันและกันช่วยลูกช่วยหลานหรือว่าญาติๆให้ห่างไกลจากยาเสพติดนะคะเราทุกคนเปรียบเสมือนพี่น้องญาติกันต้องดูแลซึ่งกันและกันอยากให้จังหวัดนครพนมนั้นเป็นพื้นที่แห่งความสามัคคีหากพี่น้องประชาชนพบปัญหาอะไร ทั้งการพบผู้ที่กระทำผิดกฎหมายเรื่องของยาเสพติดมีปัญหาความเดือดร้อนขอให้ใช้กลไกและช่องทางของผู้นำท้องถิ่นเพื่อนำไปสู่การพัฒนาและแก้ไขปัญหาอย่างตรงจุดค่ะ โดยทางด้านของนางสาวไตรสุรีนะคะได้กล่าวว่านายอนุทินนั้นได้เน้นย้ำเกี่ยวกับการให้ผู้นำชุมชนท้องถิ่นเป็นกลไกสำคัญในการสร้างความเข้มแข็งเชิงพื้นที่โดยเฉพาะกำนันผู้ใหญ่บ้านซึ่งเป็นผู้ที่อยู่ใกล้ชิดกับประชาชนโดยอย่างมากนะคะ โดยในวันที่10สิงหาคมนี้นะคะก็เป็นกำนันผู้ใหญ่บ้าน กระทรวงมหาดไทยได้รับพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้เชิญพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและตราสัญลักษณ์งานเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา6รอบ 28 กรกฎาคม 2517 เพื่อจัดทำเหรียญพระราชทานแก่กำนันผู้ใหญ่บ้านแพทย์ประจำตำบลสารวัตรกำนันและผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านทั้งสิ้น 277,000 คนทั่วประเทศเพื่อเป็นเกียรติอย่างสูงเป็นสิริมงคลและเป็นขวัญกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่ตลอดจนแสดงพลังความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์และน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโดยเหรียญพระราชทานจะทยอยส่งมอบแก่กำนันผู้ใหญ่บ้านผ่านผู้ว่าราชการจังหวัดและนายอำเภอต่อไปนะคะสำหรับการลงพื้นที่มอบนโยบายของนายอนุทินครั้งนี้นะคะนอกจากผู้บริหารหัวหน้าส่วนราชการกำนันผู้ใหญ่บ้านรัฐวิสาหกิจกระทรวงมหาดไทยในจังหวัดนครพนมแล้วนะคะยังมีผู้มีส่วนเกี่ยวข้องเข้าร่วมในการรับฟังอีกเป็นจำนวนมากนะคะอาทินายสุภชัยโพสุอดีตรองประธานสภาผู้แทนราษฎรนายชูกันกุลวงศาสมาชิกผู้แทนราษฎรจังหวัดนครพนมเขต 4นายแพทย์อลงกตมณีการนะคะสสจังหวัดนครพนมเขต 3นะคะรวมไปถึงนางสาวสุพนีโพสุนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครพนมและนายนิวัฒน์เจียวิริยะบุญญา นายกเทศมนตรีเมืองนครพนมอีกด้วยนั่นเองค่ะและทั้งหมดนี้นะคะก็คือเรื่องราวข่าวสารดีๆที่เราได้นำมาฝากให้กับคุณผู้ฟังในช่วงรายการใจถึงใจโดยกองบัญชาการกองทัพไทยค่ะหากคุณผู้ฟังท่านใดนะคะสนใจรับฟังรายการเราย้อนหลังรับฟังได้ทาง YouTube Channel Rtarf Podcast ดิฉันกันทิยาพรเนตรชัยรัตน์รวมถึงทีมงานรายการทุกท่านต้องขอลาคุณผู้ฟังไปก่อนพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ธนาคารเลือดศิริราช ขอเชิญชวนผู้ใจบุญทุกท่าน ร่วมบริจาคเลือด เพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยฉุกเฉิน ผู้ป่วยที่รอการผ่าตัด รวมถึงผู้ป่วยโรคเลือด ที่จำเป็นต้องใช้เลือด หากท่านมีสุขภาพดี และไม่มีความเสี่ยง ไม่ได้มีสัมผัส หรือใกล้ชิดผู้ป่วยที่สงสัย หรือติดเชื้อโคโรนาไวรัส 2019 และไม่ได้เดินทางไปในสถานที่ที่มีความเสี่ยงต่อการติดเชื้อโคโรนาไวรัส 2019 ในระยะ 2 สัปดาห์ที่ผ่านมา มาร่วมช่วยชีวิตคนไทยด้วยกัน ซึ่งศูนย์รับบริจาคเลือดศิริราช มีระบบคัดกรองความเสี่ยงอย่างปลอดภัย และได้มาตรฐาน โดยวัดอุณหภูมิ ทั้งเจ้าหน้าที่และผู้บริจาคเลือดก่อนเข้าสถานที่ อีกทั้งเจ้าหน้าที่ทุกคนได้รับการประเมินความเสี่ยงก่อนมาปฏิบัติงาน รวมทั้งทำความสะอาดอุปกรณ์ และสถานที่อย่างสม่ำเสมอ ติดต่อได้ที่ศูนย์รับบริจาคเลือดศิริราช อาคารนวมินทรบพิตร 84 พรรษา ชั้น 3 โรงพยาบาลศิริราชได้ทุกวัน เวลา 8:30 น.ถึง 16 น.ไม่เว้นวันหยุดราชการและวันหยุดนักขัตฤกษ์ โทร 02 414 0100 หรือ 02 414 0102